สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ม
ตอนนี้เราพบกันใน episode ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เมื่อคืนเราเจอนโยบายสายเหยี่ยวเข้าไป เป็นไงครับคุณไหม
ครับ
สบายดีไหมครับ
อ๋อก็ ก็ยังอยู่ในเกมครับผม
โอเค
<laughs>
เงินเฟ้อนี่สำคัญนะ เรียกว่าธนาคารกลางก็ให้ความสำคัญกับเงินเฟ้อมากๆนะครับ ในบางประเทศเนี่ย พอเงินเฟ้อรุนแรงขึ้นมานี่ประท้วงมาเลยนะ
อืม
อย่างในอังกฤษก็รุนแรงนะคุณใหม่นะ
อ่าใช่ครับ
คุณใหม่ไปซื้อบ้านอยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มัน ทั่วทั่วหมดแล้วครับผมผมซื้อไว้ทั่วโลกครับ
อืม อืม ว้าว ไป ไปดูพอร์ตหุ้นกันก่อนนะครับ
<laughs>
อ่า คุณหมายเชิญพาเข้าพอร์ตหุ้นเลยครับ
ครับผม อ่ะมาดูสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่าเอ่อซื้อขายเยอะเหมือนกันนะครับของมังกี้ มาดูพอร์ตเจ็ดกันเลยครับพอร์ตเจ็ด SET ร้อยอ่ะเราจะเหลืออยู่นะครับเนี่ยก็ยังมีอยู่ตัวพวกนี้ อี เอ อ่าไหนไหน อี เอ ธานีอ่ะ อันนี้เรายังอยู่ซิงเกอร์โอ้รอบนี้ก็ดูดีเหมือนกัน J Mart เนี่ย อี พี จี โอลิยังอยู่นะครับ เอส ซี ซี เนี่ยเพิ่งเข้าไป สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็สผเพิ่งเข้าไปเลยนะครับผม ไอ วี แอล ก็เพิ่งเข้าไป นะครับผม อ่าไอสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีขายออกไปบ้างเนี่ยนะครับผมขายอีออน นี่ขายตัวนี้ไปซื้อแล้วก็ขายครับภายในสัปดาห์ขายทูขาย ที ที เอ ไปนะมีเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อืม ก็โอเคส่วนพอ อ่าสามเซ็ตสองร้อย ก็ยังมีอยู่สิบตัวนะครับพอตลาดยัง เปิดอยู่นะครับตั้งอ่าเปิดอยู่ก็ยังเหลืออยู่ในหุ้นครบสิบตัวก็ยังมีอยู่ตามนี้อยู่เหมือนกัน อ่า สัปดาห์ที่ผ่านมาของตัวนี้ก็มีขายตัวนี้ที่หนักๆไปหน่อย ขาดทุนนะครับ อืมของ คูคอนอ่าฮะ ขาย J ไปเหมือนกัน แล้วก็ เอส ที เอ ขายเข้าไป นะครับผม อืม ที ที เอ ก็ขาย ขาดทุนไปนะครับผมน่าจะตรงนี้ แล้วก็ วาย จี จี ก็มีขายออกไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็สรุปของมังกี้ทั้งสองตัวนี้ก็ผมก็ยังมีครบสิบตัว จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ อ่าฮะ อ่ะส่วนผมจะพามาดูในอ่า สตรีมมิ่ง นะครับตั้ง อ่าวันนี้สตรีมมิ่งเข้าไม่ได้นะครับเป็น อี ฟิน ก็อ่ะมาดูนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือว่าในพอร์ตเจ็ดของผม อยู่สิบตัวเป็นอย่างนี้ อืมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วขายตัว เอส ที เอ เข้าไปเดี๋ยวขึ้นมา อืมได้ทุนทุนนะครับผม อืม ส่วน อ่าในส่วนของพอร์ตสามที่สองร้อย ก็อยู่สิบตัวเหมือนกัน อืม เหมือนกันมันขาย เอส ที เอ ออกไปเหมือนกัน จริงๆสองพอร์ตก็ มีตัวซ้ำๆกันก็มีนะครับผมอืม อืม อ่ะพามาดูในส่วนของที่เป็น transaction นะครับผม transaction ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะดู ค่อนข้างจะมีเยอะเลย พอเจ็ดนะครับ อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาของเดือนแปด นี่เลยตั้ง ค่อนข้างเยอะก็ขายมีที่ขายขายอีออนซื้อ ไอ วี แอล เข้ามา อืม แล้วล่าสุดก็ไปซื้อในส่วนของสผเข้ามา เอส ซี ซี ซื้อเข้ามา อ่าพวกนี้จะได้ปันผลนะครับพวก เจ มาร์ท โอลิซิงเกอร์เนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ ซื้อขาย เอส ที เอ ในสัปดาห์เดียวกันก็มีเข้าไปซื้อ แล้วขาย แล้วก็ขาย ทู ขาย ที ที เอ ครับผมสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นลบอยู่นะครับผมที่ขายไป แต่ในพอร์ตเป็นบวกอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใน ตัวนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้พอร์ตเจ็ดนะครับดูพอร์ตสามพอร์ตสามก็ค่อนข้าง จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยก็ มีขายออกไปอย่างที่บอกก็มีซื้อเข้ามา มีปันผลเข้ามาบ้าง นะมีซื้อ ไอ วี แอล ซื้อ เอส ซี ซี ในพอร์ตสามนะครับอ่าอ่าพอร์ตสามอืมแล้วซื้อขาย เอส ที เอ แล้วก็ ทู แล้ว ที ที เอ นะมันมันคล้ายๆกันเลยคุณตั้ง เดี๋ยวผมดูนี่
อืมมันมีชื่อมันมีซ้ำด้วยนะ ใน ใน list มันมีซ้ำกันส่วนหนึ่งอยู่ด้วย
โอ้คนคนละตัวคนละตัวนะคุณตั้งเนาะอันนี้มีโอลิเข้ามาเนาะอ่ะใช่ครับมันซ้ำกันครับบางทีมันซ้ำกันอืม เจ็ดต่อสาม ก็เป็นไปตามนี้ สรุปก็เราก็ซื้อขายไปตามระบบนะคุณตั้งแล้วก็ในส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ของบังกี้ก็จะเป็น อ่าตลาดยังเปิด ถ้ามีการออกก็มีซื้อเข้าเข้าไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะก็มีสิบตัวเต็มทั้งสองพอร์ตนะครับคุณตั้ง
อืม
อ่ะดู เค ที บ้างครับผม
ได้ครับ
อืม
เค ที เค ที ตลาดยังปิดอยู่นะครับ แม้จะยกขึ้นมาแต่ก็ยังถือว่าปิดอยู่
ครับผม
มีหุ้นอยู่สองตัวใน
อืม
เค ที SET ร้อย ก็คือ เอ โอ ที รันเทนนะครับ บี เอช รันเทนนะครับ แหมมีหุ้นน้อยไปหน่อยคุณหมายหุ้นขึ้นนะครับ
อืม แม่ใช่บีเอสอืม
อันนี้เป็นความเห็นเฉยๆนะครับ แต่ว่าในใน System ก็คือยังไม่ได้ซื้อนะครับ
ครับอืม
พามาดูพอร์ตเลยนะครับ อ่า พอร์ต พอร์ต อ่า นี่นะครับ พอร์ตของ เค ที ก็มีหุ้นสองตัวนะครับ ก็คือ เอ โอ ที ติดบวกอยู่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี เอช นี่ขึ้นมาเยอะหน่อย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัวพอร์ตสาม
อืม
พอร์ตสามไม่มีหุ้นครับ
ครับผม
ส่วน transaction นะครับ transaction ของ เค ที ก็อ้าวไม่มีอะไร เดี๋ยวพาดูเลยนะครับ พอร์ตเจ็ด มีเงินปันผลของ บี เอช เข้ามานะครับ แล้วก็พอร์ตสามไม่มีรายการ
อืม ครับผม
หุ้นไทยของ เค ที ก็ตลาดปิดไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลย
อ่าฮะ
ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ มา
ครับ
เมื่อคืนคุณไหม
มามีการเลือกข้างเหรอคุณตั้ง
มันมีการเลือกข้างแล้วครับ ตลาด
อืม
crypto โดยรวมนะครับ แดง แดง ตามภาพเลยนะครับ
อืม
ปกติก็แดงอย่างนี้ก็ไม่ใช่เวลาซื้ออยู่แล้วนะคุณใหม่นะ
แดง
ก็คง
ครับผม
คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มามาดูกันว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
พวกเรานำเสนอ bear flag ของ บี ที ซี นะครับ
อืม
อ่า ภาพนี้นะครับ จำกันได้ไหม
อ่า
ตัวนี้
อันนี้แดงเลือกข้าง
อ่าตัว ตัวนี้คือ blue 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 flag นะครับ ตัวนี้ blue flag นี่คือทำนายว่ามันจะขึ้นนะครับ
อืมอืม
อันนี้ blue flag นะครับ ทำนายว่ามันจะขึ้น หน้าตาอย่างนี้เป็น bear flag นะครับ ลง
อืมอืม
ลง
ลง
ลง ลง และสุดท้ายหน้าตาเดิมเลยนะครับ ลง
ครับผม
นะครับ
อืม
ก็ อ่า อ่า ดู bar daily นะครับ bar daily โทษที อืม
อืม
ก็ลงครับ ตลาดก็ได้เป็นไปตามนั้นนะครับ ด้วยนโยบายของทางธนาคารกลางอเมริกาที่ต้องการจะหยุดเงินเฟ้อนะครับ อืม
ใช่ครับอืม
เพราะว่าแม้ว่าจะอยู่ เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรมันก็สูงมากนะ เพราะจริงๆแล้วเขาอาจจะต้องการที่ประมาณ แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
ครับผมใช่
อีกไกลเลยคุณใหม่นะ
ใช่ครับผม
ตลาดก็เลย
ลงแล้วก็ไปตาม
ครับ
ตามที่เราคาดการณ์เอาไว้นะคุณตั้งนะตัวนี้นะ
อืม ก็ ก็ ถ้า
ก็โอเค
ถ้าเดิมๆเขาเลยอ่ะจริงๆก็ไม่ ไม่ อย่างน้อยก็ต้องไม่ไม่ไม่ลองนะครับ จะเป็นฝั่ง short ซะมากกว่านะครับท่านี้
ครับผม
อ่า บี ทีซี
อ่าเยอะ
นะครับ
อืม
อืม ก็ลงมาทุกเหรียญนะครับ ลงมาตาม บี ที ซี หมดแล้วครับ ก็สภาพ
ลงหมดเลยใช่
คล้ายๆกันครับผม
ครับผม ทองทองคุณตั้ง
เอามา ทองคำ
ขอดูหน่อยทองคำน้ำมันเนี่ยอืมอืมนี่ทอง
ครับ อืมมา สวยจังเลย สวยจังเลย อยู่ใน channel นะครับ ยังคงเป็น
ครับผม
ยังคงอยู่ในขาลงอยู่นะครับ ถ้าตามภาพนี้
อ่า
นะครับ สมมติฐานแรกก็คือ sideway อยู่ในกรอบสีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็
อืม
เรียกว่าขาขานี้ก็ลงมานะครับ แล้วก็ยังคงยังคงอยู่ในกรอบ channel นี้อยู่
ชาแนล
สีเหลืองครับ
ครับผม
สุดท้ายยังไงก็ต้องทะลุแหละ
อืม
แต่ทะลุตรงไหนเท่านั้นเอง นะครับ
อ่า
เราจะทะลุ ทะลุสีเหลืองนี้ขึ้นไป หรือว่าจะลงสีน้ำเงินลงมานี่ก็ ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีสองทางนะ อืม
อืม
อ่า นะครับ ก็เป็นไปได้สองทาง
โอ้มัน
อืม
มันมีเส้นล่างที่จะพอพาลงมาข้างล่างเลย นี่มันยาวเลยนะคุณตั้งนะ
ก็ก็ไม่รู้สิครับคุณใหม่ มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยทองอะนะครับ อืม
โอ้ โอ้ลงมาพันหกนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองคุณไหม
อ่ะ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นี่มันเอาผมไปยุบพอร์ตนะ
<laughs> ไม่น้อยใช่ไหม เอออันนี้
<laughs> ไม่น้อยนะ
อันนี้คือทองนะครับ เป็น channel ที่สวยงามทีเดียว
อืม
แล้วก็ ใกล้ใกล้จะระเบิดขึ้นแล้วมั้งเนาะคุณใหม่เนาะ
<laughs> ขอให้เป็นเช่นนั้นครับ
ครับ น้ำมันนะครับ
อ่าน้ำมันน้ำมัน
น้ำมันก็อยู่นะเนี่ย สวยงามมากเลย
เนี่ยน้ำมัน
อืม
อ่าน้ำมันเริ่มมีย่อ อ่าน้ำมันใช้ได้แล้วเนี่ย
ครับ
อืม ไว้สักหน่อยนะคุณตั้งเนาะ
อืม ทำได้ดี ทำได้สวยทีเดียวนะครับทองคำ
อ่า
ไอ้น้ำมันก็ทำได้สวย
ใช่ น้ำมันสวย
นะครับ อืม
อืมฮึ
มาดูหุ้นอเมริกากันนะครับ อ้าว ดู ลืมดูหุ้นไทย
อ่าดูดูดู
อ่า หุ้นไทยครับคุณใหม่ครับ
แหมทำท่าเหมือนไปต่อเลย
แหม
แหม แหมเขาก็ทำสวยนะเนี่ย
อืม นี่จะดูว่า channel สวยนะ
อืม
นะครับ อืม
เออมีมี channel ใหญ่ต้านอยู่ไหมเนี่ยตั้ง มีนะ ตรงนี้เลยนะ
หุ้นไทยมันมีแนวต้านที่เรามองไม่เห็นตลอดเวลาแล้วครับ หุ้นไทยอ่ะ
<laughs> อืม
มาดู เอส แอนด์ พี นะครับ เอส แอนด์ พี เป็นไปตามนั้นเลยนะครับ อืม เมื่อคืน
กำลังสวยๆเลยนะเมื่อคืนนี้เอง
นะเมื่อคืนลงหนักเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าของ เอส แอนด์ พี นี่หนักนะครับคุณใหม่ อืม
ใช่ครับผม มันลงอย่างนี้ผมเลยได้เต็มพอร์ตเลย
อืม ครับ โอเคสายเด้ง
อืม
สายเด้งได้ของนะครับ
ครับผม
ผมผมช่วยเชียร์คุณใหม่
ใช่สวย
NASDAQ อืม
น่า
NASDAQ ทำท่านี้ <laughs> แหม ถือว่าเป็นไม่สวยเลยนะครับ เรียกว่าสวยสำหรับขาลงนะครับ ประเภท
มันลงมันหนักนะเนี่ยเหมือนจะกลับเลยนะ
แย่ขึ้นแล้วลงแย่ขึ้นแล้วลงอย่างนี้ เรียกว่า
ใช่
ของมันต้อง short แล้วครับ อย่างเงี้ยคุณไหม
อืมก็เป็นไปได้ครับคุณตั้งนะ
อืม
โอ้มันก็ short หมดแล้วครับผมเห็นทุกตัวเลย
<laughs> เอาไหนคุณ คุณหมายว่า E อะไรนะ อี ยู เหรอ เออ ไหน ไหนใครจะลองอะไรมาวะ เออ เนี่ย
G G G U ผมมี G U อยู่นั่นน่ะโดนอยู่ใช่อ่า
เอามา จี ยู นะเออ ลงมายาวนานนะครับ น่า
อ่า
สลิปก็ยังแดงอยู่นะครับ อืม คุณหมายจะ จะลองแล้วเหรอครับ
อืมผมมี G U G U เออใช่ผมลองไว้ก็ยังไม่เท่าไหร่ตอนนี้
อืม
อืมแล้วก็ตัวนึงอ่ะผม เอ ยู ด้วย
เอ ยู ครับ
A
แดงเหมือนกันครับ
เอ ยู ผม short ไป short ไป
อ่าโอเค
อย่างนี้นะโอเค
อืม น่าสนใจครับคุณไหม
อืม
ผมพาดู Dixie นิดนึง
อ่า
ตัว Dollar Index นะครับ
อ่า
อืม Divergence นิดๆนะคุณใหม่นะ
อืม
Divergence นิดๆนะครับ
อืม
อืม
ก็ไปชนแนวต้านนะนะ
ก็เป็น Double Top ของเขานะฮะ
ใช่
อืม เนี่ย
เนี่ย
ครับ
เนี่ยมองอีกก็
ถ้าตัวนี้ตัวนี้ขึ้น เงินสกุลอื่นเขาก็ต้องอ่อนค่าลงนะครับ
อ่าฮะ
อืม เป็นตามนั้นเลยนะครับ อืม มีคำแนะนำไหมคุณใหม่ครับ
อืม มัน double top แล้วอะ ก็
Double Top นะครับ อืม
ถ้าอยู่กลับมาอยู่ใน channel ของเขานี่ก็สั้นๆก็น่าจะย่อลงมาหน่อยนะคุณตั้งนะ
อืม ตอนนี้ที่พวกเราลุ้นกันมากสุดสงสัยเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ อืม
อ่าแก๊ส
นะ เป็นไง Slip Divergence นะครับ อืม
มันต้องลงมาสิครับ
ลงมาหน่อยหน้าเนาะ
ใช่
<laughs> ช่วยกันเชียร์หน่อย เออ
อืม
อืมมาก็ตลาด commodity ทั่วโลกเลยก็เราก็มองมองผ่านเทคนิคนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับคุณไหมคุณไหมไม่แนะนำอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่แนะนำครับผม
แค่แค่หาเพื่อนช่วยเชียร์นิดนึงนะครับ
อยู่ด้วยครับ ช่วยเชียร์ ช่วงนี้ช่วยเชียร์ให้ short กันอย่างเดียวนะให้ลงกันอย่างเดียวนะคุณตั้ง
เออครับ ตลาดก็
ตลาดมันมันเอื้อมาทางนั้นด้วยมั้ง
อืม
ส่วนหนึ่งอืม
มีเครื่องมือให้ให้ลงทุนทั้งในฝั่ง short และฝั่ง long เรียกว่าเก็งกำไรแล้วกันนะ เราไม่ใช่นักลงทุนอะไรหรอก
ครับผม
เราเป็นนักเก็งกำไรนะครับ
ใช่
อืม
อืมใช่เต็มเต็ม
อ่ะตลาดโลกก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ดูดูแล้วก็มีทั้ง
ครับผม
long ทั้ง short นะคุณใหม่นะ เราเราเห็น oil เราก็อยาก long ถ้าเราเห็นแก๊สเราก็อยาก
อ่า
short นะครับ อืม
ครับผมใช่
อืม ก็แล้วแต่เพื่อนๆ
ประมาณนั้น
ตามสบายเลยนะครับ มา
อืม
เพื่อนๆที่รับข่าวสารจากเรานะครับ ช่องทางคือตัว ไลน์ แอดตัวนี้นะครับ ก็ add friend แล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการ
ครับ
ก็จะเป็นข่าวสารจากทาง Monkey แล้วก็ เค ที นะครับ มีให้ทุกวันนะครับ
ครับผมใช่
โอเค สำหรับนโยบายสายเหี่ยวก็คงตลาดก็คงจะรับกันไปนะครับ
โอเค
อืม
ครับผมอืมคนที่ซื้ออยู่ทางเดียวก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันเนาะคุณตั้งเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นฝั่งรองฝั่งเดียวเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมานี่ก็เหนื่อยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
มันยากนะ
ยากยากใช่ครับ
อืม
ก็เล่นไปตามตลาดแล้วกันเนอะคุณใหม่เนาะ
อ่าใช่ครับผมตามภาวะที่เขาเป็น
อืม โอเคครับ งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีอัปเดตกันเท่านี้นะครับ
อืม ครับผมครับสวัสดีครับคุณตั้งครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ